สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับฟ้าใสไรเดอร์นะครับ ก่อนชมคลิปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยก่อนที่จะมาชมคลิปนะครับมอเตอร์ไซค์เข้าใหม่ก็ฝากถึงท่านผู้ชมนะครับที่กำลังจะ หาซื้อนะครับมอเตอร์ไซค์มือสองนะครับอาจจะเป็นการซื้อผ่าน ช่องทางออนไลน์นะครับก็ฝากเตือนกันไว้ตอนนี้มิจฉาชีพนะครับต้องบอกว่าเยอะมากนะครับไม่ว่าจะซื้อกับ พ่อค้าคนไหนนะครับหรือว่าจะซื้อตามที่ได้มีการประกาศนะครับก็ยังไงเช็คเครดิตนะครับของผู้ขายให้ดีนิดนึง รวมไปถึงข้อควรระวังนะครับในการซื้อนะครับก็คือ โปรไฟล์ต่างๆที่ไม่เห็นค่าหน้าตากันนะครับไม่เห็นหน้าไม่เห็นตากันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นรูปดำรูปหน้ากากรูปอะไรพวกนี้ก็ โปรดระมัดระวังนะครับบางทีอาจจะเป็นพ่อค้าจริงๆนะครับแต่ว่ายังไงก็ฝาก ก่อนจะทำการซื้อขายนะครับเช็คเครดิต นะครับแล้วก็เช็คว่ามีรถจริงไหมนะครับเพราะว่าหลายๆท่านที่โทรเข้ามาปรึกษาเนี่ยโดนหลอกกันมาหลายคนเลยนะครับ โอนหลอกโอนให้โอนมัดจำนะครับโอนมัดจำเสร็จแล้ว ก็มีวิธีการต่างๆนานานะครับที่จะ หลอกล่อนะครับให้ผู้ซื้อเนี่ยโอนเงินมัดจำนะครับแล้วก็บอกว่ามีรถจริงอะไรจริงนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับพ่อค้าดีๆก็มีเยอะนะครับยังไงก็ฝาก เตือนกันหน่อยนะโดยเฉพาะโดยส่วนใหญ่แล้วพ่อค้าส่วนใหญ่เวลาจะทำการซื้อขายเขาจะมี หน้าบัตรประชาชนให้เลยนะครับโดยที่ลูกค้าไม่ต้องขอเลยนะครับอันนี้ก็ ต้องชื่นชมนะครับพ่อค้าหลายๆท่านนะครับคือเวลาจะโอนมัดจำเนี่ยเขาจะส่งหน้า book bank พร้อมกับหน้าบัตรประชาชนให้อันนี้คือเชื่อใจได้แน่นอนนะครับยังไงแล้วส่วน คนที่เคยหลอกมาตามที่ได้มีการแจ้งมาเนี่ยก็คือส่วนใหญ่แล้ว บอกว่าให้ไม่ได้อ้างนู่นอ้างนี่อันนี้คือต้องระวังไว้เลยนะครับว่าคุณอาจจะตกเป็นเหยื่อนะครับของ การซื้อขายออนไลน์นะครับก็เพราะฉะนั้นก็ฝากเตือนๆนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอ่ะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับก็วันนี้ผมจะพามาดูรถมอเตอร์ไซค์ที่เข้าใหม่จริงๆก็เข้ามาได้หลายวันแล้วแหละนะครับเพียงแต่ว่ายังไม่ได้มีเวลามารีวิวเพราะว่าอยู่ระหว่างการเก็บงานส่งรถอะไรบ้างแหละบางคันก็เอามายังไม่ทันได้รีวิวก็ปลิวไปเรียบร้อยแล้วนะครับบางทีอาจจะไม่ได้มีเวลามารีวิวแต่ว่าโพสต์ไปทางเพจฟ้าใสไรเดอร์นะครับคนเข้ามาติดตามเข้ามาดูก็ add ไลน์มาส่วนตัวก็เลยทำให้รถที่จะเอามารีวิวให้ท่านผู้ชมที่ติดตามทางช่อง YouTube เนี่ยก็อาจจะ มาไม่ถึงนะครับบางคันนะครับนะก็อย่างนี้ครับก็2คันนี้นะครับที่แจ้งไปว่าเป็นรถเข้าใหม่เนี่ยเอาเริ่มจากคันแรกก่อนตัวนี้เป็น RXS นะครับ RXS ถ้าผมจำไม่ผิดรถจดทะเบียนปี 28 นะครับเครื่องดีมากๆนะครับแล้วก็จัดทรงมา บ้างพอสมควรแล้วเท่าที่ดูจากทรงนะครับก็คือมีการจัดแบบเนี่ยแหละส่วนใหญ่สไตล์แบบนี้เลยที่เขาจัดกันมานะครับก็เป็น ท่อเขาเรียกว่าท่อม้วนนะครับโช้คหลัง YSS นะครับแล้วก็ล้อซี่อะไรพวกนี้ก็ตามสภาพแหละก็มีสภาพเก่าพิเศษของคันนี้ก็คือเครื่องดีมากๆแล้วก็ภาษีปี 65 คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 25,500 บาทนะครับ 25,500 บาทนะครับเห็นมีแต่โครงอย่างนี้แหละครับนะครับราคานี้เลยเพราะว่า กระแสของ RXS ตอนนี้ค่อนข้างแรงมากๆถามว่ารถคันนี้มีอะไรบ้างแทบจะไม่มีอะไรเพราะว่าสไตล์การแต่งเนี่ยเขาจะไม่ค่อยได้ใส่อะไรมีที่ใช้งานได้ก็คือไฟหน้ากับไฟท้ายแค่นั้นเองนะครับในส่วนของตัว เรือนไม้นะครับต่างๆพวกนี้จะไม่มีนะครับมาแล้วก็ไฟเลี้ยวจะไม่มีมานะครับแต่ว่ามันมีสายไฟนะครับแล้วก็คาบูก็แห้งๆนะครับไม่มีน้ำมันหยดน้ำมันซึมเครื่องก็แห้งๆเหมือนกันนะครับแล้วก็ท่อม้วนอย่างที่ผมแจ้งไปก็สภาพก็จะมีประมาณนี้นะครับเป็นท่อเหล็กนะครับเป็นท่อเหล็กโช้คหลังดีหน่อยเป็น YSS นะครับนุ่มคือนั่งแล้วรู้สึกไม่แข็งไม่กระด้างนะครับ support แรงกระแทกดีมากนะครับแล้วก็เบาะอันนี้ก็ดูแบบ เป็นแนวแบบเลโทรนะครับเป็นแนวแบบคลาสสิกสวยมากๆส่วนด้านหน้าก็จะเป็น ก้านของ Brembo นะครับตัวก้านตัวนี้นะครับแล้วก็เป็น กระปุกแบบกระปุกลอยนะครับ ด้านหน้าเป็นอะไรล่ะก็เป็นดิสแต่งนะครับสภาพก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเหมือนกับเป็นแบบจานแต่งมานะครับ ปั๊มก็ปั๊ม คือใช้งานได้ปกติเลยนะครับซีลโช้คไม่มีรั่วนะครับก็อย่างที่แจ้งไปคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 25,500 บาทยังไม่รวมส่งนะครับภาษีปี 65 นะครับคันนี้นะครับภาษีปี 65อ่ะเดี๋ยวให้ดูรอบๆนิดนึงนะครับฝั่งนี้ก็ดูแบบ คือเวลามันจอดมันดูเท่มากเลยครับสำหรับรถรุ่นนี้เนี่ย นี่ สวยมาก นะครับทรงนี้เลยนะครับ ก็ถามว่าซื้อไปใช้งานได้เลยไหมใช้งานได้ครับแต่ว่าถ้าอยากจะสวยก็อาจจะต้องเอาไป ทำเพิ่มเติมไปบิ้วเพิ่มเติมไปตกแต่งเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นการทำสี ปาดถังหรืออะไรก็แล้วแต่หรือไปใส่ของแต่งเพิ่มนะครับพวกอุปกรณ์ไฟเลี้ยวอะไรต่างๆนะครับ นะแต่ว่าอย่างที่แจ้งไปรถเครื่องดีมากสำหรับคันนี้ ผมให้ฟังเสียงหน่อย เสียงเพราะด้วยนะครับ สตาร์ทง่าย อย่างที่แจ้งไปนะครับไฟหน้าไฟท้ายติดนะครับ เสียงเพราะมาก ประมาณนี้นะครับ เสียงมันเพราะจริงแต่ว่า คนที่ไม่ชอบรถเสียงนี้มันก็จะบอกว่าหนวกหู <laughs> นะครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ RXS คันนี้ท่านใดที่สนใจนะครับ ราคาอยู่ที่ 25,500 บาทนะครับ นี่ ทักเข้ามาได้เลยเครื่องดีแน่นอนนะครับอย่างที่สตาร์ทให้ฟังเสียงเมื่อสักครู่เลยเครื่องแน่นมากแล้วก็ ต้องบอกว่าคันนี้ผมเอามาใช้สักประมาณอาทิตย์หนึ่งได้แล้วแหละก็วิ่ง แถวแถวบ้านวิ่งไปตลาดวิ่งไปอะไรโหมันท่านั่งมันนั่งแบบ นั่งสบายมากครับสำหรับ RXS คันนี้ ขออนุญาตเอาจอดก่อน นี่อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ RXS ฝากไว้ด้วยนะครับใครที่ สนใจนะ ราคา 25,500 บาทนะครับ นี่เอกสารครบชุดโอนครบหมดเลยนะครับ นะ มาถึงคันต่อไปแล้วกันนะครับ ในส่วนของตัวนี้ก็เป็นโอ้ต้องบอกว่าเป็นรถคนละยุคกันเลยนะครับ ก็คือ Dash New นะครับรถจดทะเบียนปี 42 นะครับมาพร้อมกับ อุปกรณ์ครบๆนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดสีล้อแม็ก กระจก บังโซ่ ระบบไฟครบทุกอย่างทำงานพร้อมหมดเลยเครื่องก็ เครื่องเดิมนะครับเครื่องยังไม่ได้ทำอะไรนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะเป็นการบิ้วภายนอก นะครับสำหรับ Dash คันนี้ ชุดสีสวยมากนะครับถ้าที่ดูก็คือชุดสีเบิกใหม่ ในส่วนของตัว อุปกรณ์ก็ มี แค่เกียร์โยงเท่านั้นที่ไม่เดิมนะครับนอกนั้นก็ แบบนี้เลยนะครับเดิมๆแบบนี้เลย เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ฟังเสียงนะครับก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับ Dash คันนี้ นะครับ เปิดราคาอยู่ที่ 27,500 บาทนะครับ Dash New คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 27,500 บาท ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ทักมาได้เลยนะครับเอกสารครบ ภาษีขาดเกินนะครับ นี่ ไม่มีใครไม่รู้จักนะครับคนเล่นรถ2จังหวะนี่แดดนี่ก็ถือว่าเป็นรถที่ได้รับความนิยมอย่างมาก เนื่องจากทั้งดีไซน์แล้วก็ความแรงนะครับ นะก็หากันยากครับทุกวันนี้ราคาเกิน 30,000 ก็มีนะครับแดดเนี่ย นะครับก็แล้วแต่สภาพแหละ นะเดี๋ยวให้ฟังเสียงแล้วก็เดี๋ยวให้เช็คระบบไฟให้ดูด้วยนะครับ เครื่องก็จะเดิมๆ ประมาณนี้ สตาร์ทง่าย ระบบไฟทุกอย่างครบหมดเลย ไฟหน้าไฟเลี้ยว ฝั่งนี้จะเป็นฝาครอบ แบบฝาครอบแต่งนะครับ ก็ค่อนข้างสวยอยู่เหมือนกันแปลกดีผมเพิ่งเคยเห็นนี่แหละ วัยรุ่นเขาจะชอบกัน รอบเดินเบาก็นิ่งนะครับเงียบเลยไฟเลี้ยวไฟท้าย ครบหมด นี่นะครับก็ประมาณนี้ นะ ถือว่า เป็นรถที่ ค่อนข้างสวยนะสีสันก็สวยมากแล้วก็แม็กก็คือแม็กทำสีใหม่นะครับทั้งหน้าทั้งหลังเลย แล้วก็ชุดสีก็ชุดสีเบิกใหม่นะครับทั้งคันเลยนะครับ อุปกรณ์ครบหมดเลยนะครับ นี่ นะฝากไว้ด้วยท่านใดสนใจนะครับราคาอยู่ที่ 27,500 บาทนะครับเอกสารครบภาษีขาดเกินนะครับ ใครที่กำลังมองหาแดดอยู่นะครับ คันนี้ ไม่ควรพลาดเลยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ นี่แหละ เดี๋ยวซูมให้ดูรายละเอียดเยอะๆนะครับเพราะว่าเผื่อคนที่สนใจ ด้วยดีไซน์ด้วยอะไรหลายๆอย่างทำให้แดดมันได้รับความนิยมแล้วก็อีกอย่างเรื่องของความแรง ในของตัวกระเทยเนี่ยไม่มีใครสู้ได้นะครับ <laughs> แรงมากๆนี่ ฝากไว้ด้วยอ๋อโอเคเดี๋ยวผมให้ดูใต้เบาะนิดนึง เดี๋ยวมาดูใต้เบาะกันนะครับก็ใต้เบาะก็เท่าที่ดูก็คือเบาะใหม่นะครับตัวนี้ นะครับ ถังน้ำมัน แบตเตอรี่ 2T มีครบหมดเลยนะครับอุปกรณ์ภายในนะครับ นี่ถังน้ำมัน ก็ยังสวยอยู่นะครับ ส่วนใหญ่แล้วรถ2จังหวะถังน้ำมันมันจะไม่ค่อยขึ้นสนิมเหมือนพวก150 cc นี่แหละครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่วงนี้จริงๆรถไม่ได้เข้ามาน้อยนะครับเพียงแต่ว่ารถเข้ามาแต่ว่ายังไม่ได้ทันได้ทำการรีวิวนะครับรถก็จะถูก ลูกค้าเข้ามาทักทายแล้วก็ จับจองกันเป็นเจ้าของไปนะครับนะไม่ว่าจะเป็น KR ที่ผ่านมาก็ บางคันเข้ามาก็ยังไม่ทันได้รีวิวครับเพราะว่าลูกค้าที่คอยติดตามซื้อนี่มีอยู่เยอะมากนะครับแต่ว่าผมเองก็หารถไม่ทันด้วยแหละนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นรถที่ ได้มีโอกาสได้มีเวลามารีวิวนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้จะไม่ได้รีวิวเลยนะยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับก็ยังไงฝากเตือนด้วยสำหรับคนที่จะทำการซื้อมอเตอร์ไซค์2จังหวะนะครับหรือ4จังหวะก็ได้นะครับ ในส่วนของ การซื้อออนไลน์นะครับยังไงก็ตรวจสอบให้ดีก่อนซื้อนะครับก็ฝากเตือนๆกันเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ที่แรกแล้วก็คือถูกหลอกมาหลายคนแล้วนะครับก็ไม่อยากจะให้เกิด ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับพิจารณาดูดีๆแล้วก็เช็คดูให้ละเอียดรอบคอบนิดนึงนะครับก่อนจะทำการซื้อนะครับนะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะหามอเตอร์ไซค์สวยๆให้มาให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ